นี่คือโฉมหน้าของปรัสนีหมายเลขหนึ่งของคุณ
คิดว่าน่าจะสักเจ็ดขวบครับ
แอร์ตอบว่าห้าค่ะ
ตอบว่าหก
หกขวบครับ
ผมเอาเจ็ดขวบ
ใช่ครับ
คำจำกัดความที่ว่า มาเล่นกับผมไหม ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขหนึ่งครับ โอ้โห เป็นปรัสนีคนแรกที่ไม่ได้เดินมา ไถสเก็ตมาเลยทีเดียวเอาละครับคุณเฟ้นคุณเอกครับนี่คือโฉมหน้าของปรัสนีหมายเลขหนึ่งของคุณเห็นหน้าแล้วคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
คิดว่าน่าจะสักเจ็ดขวบครับ
เจ็ดขวบคำตอบแรกของคุณครับ อ้าวคุณแอร์ยกเลย
ตอบเลยค่ะด้วยความที่มีหลานแล้วก็รู้สึกคลุกคลีกับเด็ก แอร์ว่าเจ็ดขวบมากเกินไปพี่ไซส์อย่างน้องเนี่ยถึงแม้ว่าเด็กผู้ชายในวัยนี้เนี่ยจะโตช้ากว่าเด็กผู้หญิง แอร์คิดว่าประมาณ สี่ถึงหก ไม่เกินนี้แอร์ตอบว่าห้าค่ะ
แอร์บอกห้าขวบครับ
ห้าขวบคิดเหมือนกันไม่น่าจะเกินนี้ตอบว่าหก
คุณเอกบอกหกครับ
คิดเหมือนกันครับไม่น่าจะเกินนี้
ก็ทำไม
หกขวบครับ
อ่า
เยอะไปครับผมว่าสองขวบ
อย่างนี้ก็ดีนะเล่นเนี้ย
น่าจะแบบ
รู้แล้วใครเชื่อไม่ได้
ผมว่าประมาณอยู่ในสิ่งที่พี่ตอบแหละประมาณเจ็ดขวบอ่ะ ผมเอาเจ็ดขวบเชื่อพี่ไม่ต้องเปลี่ยนเจ็ดขวบครับ
คุณเอกคุณเฟ้นคุณมีห้าตัวช่วยเพลงคนดังโคสอัพความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัสนีข้อแรกไหมครับ
เหตุการณ์ครับผม
ใช้ตัวช่วยเหตุการณ์เรามาดูเหตุการณ์นี้กันครับว่าเกี่ยวข้องกับปรัสนีอย่างไร ก็อตเซเว่น วงบอยแบนด์จากเกาหลีใต้เดบิวต์ครั้งแรกด้วยมินิอัลบั้ม Got It ในปีเดียวกันกับที่ปรัสนีท่านนี้เกิดครับ สิบห้า วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่เจ็ดขวบหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ สิบห้า วินาทีนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนต้องกดนะครับ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนครับผม
เปลี่ยนไปเลย
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ
โอ้โห
สุดยอด
ตอบมามั่นใจแบบนี้มาลุ้นกันครับตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทรออยู่แต่ถ้าตอบผิดนะครับโดนหักปีละ เจ็ดพัน บาทนะครับ ปรัสนีหมายเลขหนึ่งครับคุณอายุเจ็ดขวบใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ
พี่เขาพกไก่มา
หัวเราะมันมาก
แหม่เสียงหัวเราะแหม่มันเหลือเกินสำหรับเฟนนะครับตอบถูกเป๊ะๆแบบนี้รับโบนัสไปเลย ห้าพัน บา เอาละมาคุยกับปรัชนี ตัวน้อยของเราดีกว่าสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ราชานุสมบัติ
รัชชานนท์ สมภักดีชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
อัศาสตร์ครับ
ฮัสซานเอาละแล้ววันนี้ฮัสซานมากับใคร
ป่าครับ
ป้าป๋ามานะฮะเอาละวันนี้มาพบกับป้าป๋าของฮัสซานดีกว่าพบกับคุณนานจิรายุทธครับ สวัสดีครับ คุณพ่อของฮัสซาน
ครับ
นะครับเชิญเลยครับมา เอาละเอ๊ะทำไมนี่โอ้โหเขาแบบเล่นสเก็ตบอร์ดแบบนี้ใครเป็นคนแบบปลูกฝังหรือใครเป็นคนชักจูงฮะ
ก็ผมให้ดู YouTube ครับ
อะคุณพ่อให้ดู YouTube
ครับ
ทำไมอะทำไมถึงให้ดู YouTube เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ด
ก็อยากให้น้องเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กๆครับ
อ่าแล้วคุณพ่อคุณพ่อชอบไหม
ก็เลย ชอบครับ
เคยเล่นไหม
เคยเล่นบ้างครับแต่ว่าเล่นไม่เป็นนะฮะ
เคยเล่นบ้างแต่เล่นไม่เป็น
ไม่กล้าครับไม่กล้าครับ
เลยอยาก เลยอยากให้ลูกได้ลองเล่น
ครับ
แล้ววิธีการทำคือ
ดู YouTube ครับ
เปิด YouTube ให้ดู เปิดจน
จนน้องอยากเล่นครับ
เปิดจนอยากเล่นเลย
ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นประมาณห้าขวบครับ
ห้าขวบเลยฮัสซานบอกอยากเล่นใช่ไหมอ่าแล้วคุณพ่อก็เลยจัดหาอุปกรณ์มาให้
ครับผม
นะเคยแบบประสบอุบัติเหตุอะไรไหม
ก็มีบ้างครับแบบล้มหัวกระแทกกับสเก็ตบอร์ดนะครับ
อ่า อ่า
หัวโนบ้างนิดหน่อยครับ
อ่าแล้วฮัสซานเล่นแล้วเจ็บไหมเวลาล้ม เจ็บเอาเจ็บแล้วทำไมยังเล่นอ่ะ
ก็อยากเล่นอีก
ก็อยากเล่นอีกอะเนาะ เออมันชอบแล้วมันสนุกแล้ว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของฮัสซานกันหน่อยครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่
ผมเคยดูเขา
ฮะ
ผมเขาดังมากครับผมเคยดูผมจำนึกออกแล้วพอเห็นคลิปนี้ผมผมจำได้เลย
เอเคยเห็นเลย
เคยเห็นแล้วครับเคยเห็นแล้วครับ
โอ้โหแสดงว่าเรานี่ดังแล้วนะฮัสซานเอาล่ะโชว์ให้ลุงเอดูหน่อยสิว่าเล่นยังไง ได้ไหมครับ
ครับ
อ่ะมาเลยมาดูความสามารถของฮัสซานกันเลย เอาละครับตอนนี้เรามีสถานที่แล้วตอนนี้เรามาดูความสามารถของฮัสซานเดี๋ยวน้องเขาจะโชว์กี่ท่ายังไงบ้าง
ก็สามท่าครับ
ครับ
ก็จะมี backside แล้วก็ป๊อปครับแล้วก็
อ่า อ่า
ollie ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องฮัสซานกันเลย
backside ครับ
ว้าอันนี้คือ backside
ครับ
อ่า โอ้ อันนี้ป๊อป
ครับ
แล้วท่าต่อไปคือ
ollie ลง
อาจจะลงไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาละงั้นมาดูกันมาดูฮัสซานกันเลย ollie
ถามจริง โอ้ ถามจริง โอ้
ลอยลงมาอย่างนี้เลย โอ้แล้วทรงตัวได้ดีเลยโอ้โหนี่เราได้เห็นความสามารถของฮัสซานแล้วแล้วคุณพ่อนี่คาดหวังให้ฮัสซานแบบเล่นไปถึงยังไงบ้าง
ครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ
อ่า
แล้วแต่น้องครับ
อ่า
ไม่อยากจะกดดันอะไรน้องเขาครับ
ก็คือแบบค่อยๆปลูกฝังเข้าไปเรื่อยๆไปตามความสามารถของเขา
ครับไปเรื่อยๆ ครับ
นะครับแล้วถ้าท่านผู้ชมดูอยู่อยากจะติดตามฮัสซานติดตามได้ที่
ก็ทาง ไอ จี ครับซานรัชชานนท์ครับ
ซานรัชชานนท์
ครับ
เอาละยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับฮัสซานอย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยนะครับ อ่าวันนี้ขอบคุณน้องฮัสซานและคุณพ่อนานด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.